ไฟไม่สวยนะลูก เดินปิดไฟห้องน้ำอ่ะ
ของน้ำไม่เป็นไรเราคุยแต่เรื่องก็
ไม่ ตรงตรงหลังกระดาษ
จากกุมภามีนามิถุนา
เอาว้าว
อ่า เจ้าของเจ้าของวันเกิดน่ะ
เดี๋ยวเขา
ตีน่ะตีน่ะเจ้าของวันเกิดตีน่ะ
ตีจะจุ่มเค้กนะจ๊ะ
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ้าวอธิษฐานกันเลยลูก
Happy birthday
เดี๋ยวให้ถ่ายภาพนิ่งก่อน
เอาห่างขาเขาหน่อยนะครับ อ่า
ไม่จับมือแล้วนะ
อืม โอเค
โอเค
เดี๋ยว
รู้ตาม
อย่าเพิ่ง
ไม่อย่าเรียกมานี่ มองมองไป
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มองเรื่องนี้เลย
เพิ่ม อืม
อ่า
อืม
ก็
เอาหนึ่งสองสาม
สอง Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. เอาให้ตาอวยพรหน่อย
อ้าวตาอวยพรก่อนเร็ว
เออ
นะ
ให้ยายให้ยาย
แข็งแรง
ขอให้ขอให้ปากว่าแข็งแรง
นะ
เป็นคนเก่งนะ
อย่าดื้อพ่อดื้อแม่นะลูกเอาแค่มือมือพอ
แค่มือพอ นะคุณแม่
อวยพรยัง
จะเป่าแล้ว
อะไรนะเด็กดีนะ
รู้สึกอยาก
อ่า
อ่านะพ่อนะ
อ้าวไปหาพ่อหน่อย
วันนี้เดินทางตามพ่อให้ได้นะ มีแบบอย่างแล้วนะครับ โอเคไหมครับอ่า Happy birthday to you อ่ะ
พี่ยังไม่อวยพรให้น้องเลย
อวยพรหน่อย
อวยพรให้น้องยัง
ขอให้น้องโตมาเรียนแบบหนูเก่ง
เรียนแบบหนูเก่งๆเอา
น้องปราบล่ะ
อวยพรอวยพรน้องยัง
บอกน้องว่าอะไร
หนึ่งน้องน้องตรง
บอกน้องว่าอะไร
น้องหนูเปล่า
ๆได้
อ่าโอเคครับ Happy birthday to you เอาเป่าแล้ว
เปล่า
เปล่า
เปล่าสิ
ยายจะบอกว่า โอเคเอาเปิดไฟ อ้าวให้น้องเล็กก่อนเอาให้น้องปราบเอาน้องปราบไปนั่งทานนั่นเลย
แล้วน้องปัดอ่ะ
น้องปราบใจเย็นสิครับ
น้องปาดไม่ต้องก็ได้นะ
อ้วนนะ
พี่
อืมงอนงอนงอนมีงอน มาเอามามาเอาเค้กมา มามาเอาเค้ก
มา
มามา
มาเร็ว
งอนมีงอนอ้าว
มาเร็ว
เอามามามา
อ่ามา
อืม น้ำปัดได้แล้ว
เนี่ยของหนูได้ตัวนี้ด้วยตัวที่หนูอยากได้
อุ้ยมีมีการ์ตูนด้วยที่หนูอยากได้อ่ะ
นี่ไง
อืม ใช่ไหมมา
อ่าน้องปื้มมากินกับยายน้องปื้มอ่ะ
เออ
การ์ตูนตัวนี้ใช่ไหมที่อยากได้ใช่ไหมเอาไปนั่งกินเลย อืมไหนดูหน้าดิ
นี่เอาปากให้พ่อ
โอ้โห
ถ่ายหน้าดีๆ
พ่อแม่ไม่สั่งสอนด้วยการกินเค้กไงฮะ ตายายไม่สอนด้วยการกินเค้กยังไง เล่นก้มกิน
นี่แหละ นี่แหละเรียบร้อยที่สุดแล้ว
โอ้ ไหนดู
ชีวิต